ยูไนเต็ด
ครับ คู่ สิบแปดนาฬิกาครับราชบุรีมิตรผลเล่นที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีครับเจอกับสงขลา ราชบุรีโอ้ฟอร์มดีเหลือเกินครับทำไปทำมาเผลอแป๊บเดียวกลับมาอยู่อันดับห้าได้เนี่ยนะครับใน ช่วงสักเจ็ด หก เจ็ดนัดที่เหลืออยู่ส่วนสงขลายังไงต้องการมีสามแต้มเพื่อจะหนีตกชั้นให้ได้ บอลของดักลาสคาร์โดโซครับได้ตวัดตามน้ำไม่มีปัญหาครับนี่นูรุดินคว้าไว้ได้ บอลของไฟซาลชาเยสเต้ได้เล่นก่อนเรนานซินวานะครับเกมนี้ไฟซาลยิงขวาบอลฉลับ หลังๆสงขลาเลือกที่ใช้บริการของเรนานนะครับ
อืม
ดู ฝั่งของ สงขลาเพื่อจะนำบ้างยิงหลุดไปเองครับไฟซาลชาเยสเต้
ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับแต่บอลมันไม่เข้าเข้าข้อเข้าทางเท่าไหร่
แล้วดูลูกนี้ครับเพื่อจะนำ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหถ้าต่ำลงมานิดเดียวเข้าไปแล้วครับฟรีคิกของไฟซาลชาเยสเต้
โอ้ ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูราชบุรีนี่ไปคนละทางแล้วใช้
ฟรีคิกดีเหลือเกินนะ
ครับ
ตาเซฟแล้วนะครับตรงนี้
โอ้อุกฤษวงมีมา
ครับ
ขยับบอกมาเหมือนอ่านว่าไฟซาลจะเปิดนะครับ ดูศิลาวางมาตรงนี้ดักลาสคาร์โดโซได้หม่งบอลไม่ตรง เป็นช่วงเวลาที่ราชบุรีมิตรผลเนี่ย ไม่มีเซนเตอร์ตัวจริงที่ ไม่อยู่ครับเอาเอกลักษณ์ทองกฤษมายืนกับชุมพลบัวงาม
ยืนดีเหลือเกินนะครับแม่
ครับแล้วใหญ่นินวงมายืนแบ็กซ้ายแทนที่เอกลักษณ์ดูเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสได้ปั่นบอลไม่ตรง
ได้เห็นในจอบ้างแล้ว
ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับนี่เกมในครึ่งหลังสงขลาออกซัดไฟซาวทเยเซ่ล็อก ล็อกแล้วดูนะครับนี่ปั่นแบบหวังผลนะครับมาบอลหลุดกรอบ
มีโอกาสเยอะนะครับไซฟาวเอง
ครับ ก็ต้องขอโอกาสของเฮเบอร์ตี้บ้างครับเมื่อไฟซาวไปเยอะแล้วแต่เฮเบอร์ตี้ไม่ได้ยิงไหลมาให้กับรัตนาเพชรอาภรณ์ได้ยิงบอลฉลับ เกมนี้กลายเป็นว่าบอลมาที่มาถึงเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเขาเขาไม่ค่อยได้จบนะครับ
ครับ
กลายว่าต้องมาเป็นคนจ่ายคนอะไรให้เพื่อนซะมากกว่า บอลของทางสงขลาบ้างครับซัดตรงนี้บอลหลุดกรอบ
เริ่มยิงไกลกันมากขึ้นสนามนี่มีฝนตกด้วย
ใช่ครับครึ่งหลังนะครับมีมีฝน บอลของราชบุรีครับควนเกโรดูควนเกโรนะครับ โยกโยกแล้วตัดคนเดียวเลยครับภูดลสุวรรณชาติลงสนามมาเป็นสำรองนาทีเจ็ดสิบหมุนให้ราชบุรีนำหนึ่งศูนย์
คนเปิดก็เปิดแม่นคนหม่งนี่ทำประตูนี่ดีเหลือเกินหม่งได้เต็มหน้าผากเลยตรงนี้ครับดูนะครับสังเกตการหม่งเขานะครับ
เนี่ยครับเปิดมาพอดีเลยฮะ
อืมหน้าผากภูวดลพอดีเป๊ะเลยนะครับ อืมแล้วหม่งนี่หมดจดจริงๆตกพื้นลงก่อนเลยนะครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์แล้วครับ
ครับ เฮเบอร์ตี้เฟอร์นเดสครับวางลูกฟรีคิกตรงนี้มาได้มงอีกครั้งหนึ่งของทางราชบุรีครับบอลก็ไม่ตรงกรอบ ก็ สงขลาก็มีขยับนะครับส่งเอาเรนานลงมาแต่ว่าลูเฮบตี้ยิงหลุดเสาแรกครับ ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่เรนานนะครับ ยังเป็นราชบุรีนำหนึ่งศูนย์แต่โอ้โหมาดีมากดูเปิดมานี้โดนปัดทิ้งมาแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยอรรถพงษ์หนูพรหมก็ไม่ได้หนีไปเป็น สองศูนย์ ไม่ได้ครับราชบุรีมิตรผล ลงมาเป็นสำรองนะครับ ฮวนเกโรโยกมีเพื่อนขยับไปเองนะครับไปเองจะขอลองยิงเองโดนบล็อกไป สองสาม ด่านแล้วยังยิงได้ครับมา บอลไปตรงตัวนี้ดูรุดิน ฟรีคิกของเรนานบอลหลุดไปเยอะครับสุดท้ายก็เป็นสามคะแนนของราชบุรีมิตรผลนะครับที่เอาชนะสงขลาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็เป็นห้าคู่ประจำเกมวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมภูวดลสุวรรณชาตินะครับเป็นฮีโร่ให้กับราชบุรีครับลงสนามมาเป็นสำรอง